สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้สินค้าทำขึ้นจาก เหล็กแหนบชุบแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ เป็นมีดใบข้าวนะครับ มีดแหลมใบข้าวครับ คมจะยาวหนึ่งฟุตพอดีครับ สิบสองนิ้วครับ สามสิบเซนครับ ความกว้างหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ สันจะหนาสี่มิลนะครับ เหมาะมือนะครับ มีกาดนะครับ เราใส่กาดให้นะครับ วางมือนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ มีกาดเรียบร้อย มีใบข้าว น้ำหนักสี่ขีดนะครับ น้ำหนัก มีดใบข้าว หลังจะแอนหน่อยหนึ่งนะครับ ครับ สันหนาสี่มิล ความกว้าง หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งนิ้วครึ่ง ด้ามยาวเจ็ดนิ้วนะครับ ใส่ปลอกสแตนเลสให้หัวท้ายเลยนะครับ สวยงามครับ ปลอกสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมนะครับ มีกาดครับ พกพา ไปท่องเที่ยวเดินป่านะครับ ไม่ต้องกลัวเสือนะครับ ครับคม คมประมาณนี้นะครับ ครับ ครับคมครับ พกพา ติดรถใส่เป้ไปได้นะครับ ท่องเที่ยว ตั้งแคมป์เดินป่าครับ ครับ สวยงาม มีฝักท่อ พี วี ซี ผูกเชือก รัดเข็มขัดได้นะครับ ครับ ท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามได้ครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ครับ ครับมีดใบข้าวครับยาวหนึ่งฟุต กว้างหนึ่งนิ้วครึ่ง สันหนาสี่มิล ด้ามยาวเจ็ดนิ้วนะครับปอกสแตนเลสหัวท้ายนะครับ พกพาไปท่องเที่ยวเดินป่าตั้งแคมป์นะครับไม่ต้องกลัวเสือนะครับ สนใจโทรมาได้ครับ ราคากันเองครับ มีเก็บปลายทางครับ ครับ มีกาด ทางมือนะครับพกพาง่ายครับไม่ต้องกลัวบาดมือครับ สนใจโทรมาได้ครับ ขอบคุณครับ